กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแพนนะฮะวันนี้จะมาสรุปเรื่องราวเกม Little Nightmare ซึ่ง เริ่มแรกเนี่ย เราจะเล่นบทบาทซิก บทบาทเป็นซิก นะฮะ ซึ่ง ซิกก็ต้องหนีจากพ่อครัว และลูกค้า อาจจะมีเสียงพัดลมเข้าหน่อยๆนะแล้วก็เสียงทีวีเข้านิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็อันนี้ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะถ้ามีเสียงรบกวน นะฮะซึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้อาหารที่สนุกสนานกับการกิน
อุ้ยไม่ใช่
มาร่วมกันจองโต๊ะอร่อยนะครับหาโต๊ะอร่อยให้เจอนะครับโต๊ะหมายเลข1หมายเลข2หรือหมายเลข 3 นะครับไม่รู้ใครคือเชฟโต๊ะอร่อยตัวจริงนะฮะวันนี้มีนักชิม 5ท่านด้วยกันนะครับ
ครับ ก็ พอหนีไปได้สักพักหนึ่ง ซิกก็จะเริ่มเกิดอาการหิว นะอาการหิวในที่นี้เนี่ย เหมือนคนอยากกินของสด
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเฟยน้อง
นะเพราะผมไม่ได้ฟังมาแบบว่า
ครับ มาจากผิดว่าโต๊ะไหนคือโต๊ะอร่อยตัวจริงนะครับขอเชิญเชฟทั้ง3ท่านในช่วงเปิดตัวเปิดเมนู
เต็มร้อยนะ คือ แต่ว่า ตอนที่สอง โมโนได้ทำการไปช่วยซิก และ ไปเจอ กังฟูที่คอยาวและก็
เชฟของเราในวันนี้เป็นเชฟแบบ
หุ่น มันเป็นหุ่น คล้ายๆแบบว่าหุ่นเขาเรียกว่าอะไรหุ่น
วันนี้เขาเชิญ
แก้วอ่ะเหมือนหุ่นแก้วหุ่นกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย
บ้าบอไม่ใช่เทพนาจา
หุ่น
เอาละไปทีละโต๊ะโต๊ะหมายเลข1เชิญครับสวัสดีครับพี่กี้
นะครับ ก็
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็แนว
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะไป
เสื้อผ้าฟุตบอลน้องเป็นร้านขายเสื้อผ้า
กับเดอะตินแมน ในช่วงท้ายๆไปเจอเดอะตินแมนเสร็จปุ๊บ
ทำแบรนด์ด้วยค่ะแล้วทำส่งออก ช่วงโควิดก็ส่งออกไม่ได้ทุกคนก็ว่างก็เลยทำ
ก็ ได้เกิดการ จับตัวซิกแล้ว
ร้านที่สองค่ะ
ทำก็เลยเป็นกิจการที่สอง
ก็ได้มี แล้วก็
ใช่ค่ะ
อ้าวมาดูเมนูดีกว่าและเมนูที่นำมาคือ
โมโนก็พยายามไปช่วยเสร็จปุ๊บพอมาประทะกันจริงๆอ่ะ
ไข่สดเค็มข้าวไก่ผัดขี้เมาใส่ไข่เค็มค่ะ
เนี่ย พอมาประทะกันจริงๆเนี่ย โมโนเป็นฝ่ายชนะ
เป็นเด็กสืบจุด
นะแล้วก็ช่วยซิกออกมาได้ ช่วยซิกได้แต่ไม่สามารถที่จะออกจากจอทีวีนั้นได้
รู้เรื่องเพราะว่าจะใส่ไข่เค็มด้วย
เพราะว่าเนื่องจากว่า
ใช่ค่ะ
ปกติเราก็เป็นแบบว่าผัดขี้เมา
ใกล้ละ ใกล้ทางออก
เป็นเนื้อเป็นอะไรแต่นี่เฉพาะเลยว่าเป็น
แต่ ซิกปล่อยมือแล้วก็ได้เฉลย
ไก่
เพราะว่าเองข้าวไก่
เรื่องราวทั้งหมดว่า The Thin Man
ปกติคนจะทานแต่ทอดใช่ไหมคะ
ก็คือโมโน
แต่ไม่เคยทานที่เอามาผัดแบบนี้
นั่นเองครับ จบแล้วนะครับผม
จริงนะบางที่เราบอกว่าเราไม่เคยเห็น
สายตาผมอาจจะ
ใช่ป่ะจานที่ขาย
มองขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ได้มองกล้องนะ
150 บาทค่ะ
150 บาท
ก็ อยาก
อยู่สุพรรณบุรีอำเภอบางปะมาแพงไปเปล่า
นะก็ และฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ